วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ น้องเป็ดที่หนองประจักษ์นะคะ เขาก็จะนอนนะคะ นอนเล่นน้ำค่ะ ยังมาด้านขวาของเขาค่ะ แม่เป็ดคงร้อน อยากอาบน้ำค่ะ ดูนะคะ ส่วนลูกเป็ดสองตัว ก็ตามหลังแม่เป็ด เฝ้าแม่เป็ดอยู่ข้างหน้าค่ะ ข้างหลังค่ะ แม่เป็ดจะอยู่ด้านหน้า ลูกเป็ดอยู่ด้านหลัง ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ เขาจะลุกขึ้นค่ะ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ